วิธีการรับอั่งเปาฟรีประจำวันนะคะ ให้เรากดที่ลิงก์นะ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ช่องนี้ให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไป เสร็จแล้วกดที่ตกลงด้านล่าง พอเรากดที่ตกลงเสร็จระบบจะให้เราเลือกซอง1อัน เราก็ทำการกดเลือกซองนะคะ พอเราเลือกซองเสร็จระบบจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้ แต่ในทางกลับกันถ้าใครที่กดที่ลิงก์ไปแล้วเขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ยังไงก็รอในวันถัดไปละกัน สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้ก็แจก wallet ฟรีนะคะ ใครที่ยังไม่เคยได้ก็เอาใจช่วย ใครได้ไปแล้วก็ดีใจด้วย วันนี้ที่แรกว่าจะอัปเดตแอปแอปหนึ่งให้ แต่เผอิญว่าไม่ว่างก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ละกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะอัปเดตแอปหนึ่งให้ เพราะว่ามันเป็นแอปที่ฟรี 100% แล้วก็เพิ่งถอนไปแล้วก็ได้รับคืนแล้ว เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีว่าเป็นแอปไหนนะคะ ส่วนวันนี้เป็นการแจกประจำวัน ซึ่งลิงก์ซองเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์นะคะ ส่วนการรับหรือวิธีการรับก็ดูที่ต้นคลิปได้ ต้นคลิปมีบอกไปแล้วว่ารับยังไงก็ดูนิดนึงนะคะ จะได้เข้าใจจะได้ไม่ต้องถาม ส่วนเวลาวันนี้เดี๋ยวลิงก์ซองนะคะ จะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์นะ เวลา 22:05 น.ใครดูจบแล้วมารอที่คอมเมนต์ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ง่ายๆเลยค่ะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ